จะดีจะร้ายเพราะตัวเราเอง ทำตัวเองทั้ง
วันนี้ผีผู้จัดการกับผีนักเรียนมันก็อยู่ที่นั่น มันตามอาฆาตพวกเราจริงๆนะ มินเห็นอีกแล้วอะ
ผีอะไรอีกมินคิดไม่ดิเกิดเป็นผีอ่ะ
เฮ้ย กูไม่อยากเชื่อนะเว้ย แต่กูเห็นเหมือนมินอะ
พลอยก็เห็นเนาะ
เออมีก็มีผีอ่ะ ได้ แต่กูไปหาของดีมาจัดการให้พวกมึงสองคนจะได้สบายใจโอเคปะ
พวกเราไปขอขมาสองศพนั้นดีไหม มันจะได้ไม่ตามเราอีก
จะบ้าเหรอมิน มินแม่งโคตรไร้สาระเลยรู้ป่ะ เราแม่งไม่ได้ฆ่าพวกนั้นตายซะหน่อยเว้ยทำไมต้องไปทำอะไรบ้าแบบนั้นด้วยวะ โคตรเลอะเทอะเลยว่ะมินรู้ป่ะ
เฮ้ยใจเย็น
ค่ะ แล้วนี่ก็เป็นอีกข่าวหนึ่งนะคะ ของการทวงหนี้แบบโหดๆตอนนี้มีเหยื่อนะคะ ไปกู้เงินจากแอปเงินกู้ออนไลน์ แล้วเจอดอกเบี้ยมหาโหดเลยค่ะ 40%แล้วพอไม่มีเงินจ่ายเนี่ย แก๊งทวงหนี้ก็บุกเข้าไปลุมซ้อมจนเสียชีวิต ตอนนี้นะคะ เจ้าหน้าที่สืบทราบมาว่าเครือข่ายดังกล่าวเป็นของเจ๊เกียว เจ้าแม่แอปเงินกู้100 ล้าน ที่มีผู้ตกเป็นเหยื่อมาแล้วหลายราย
แล้วเหลือเวลาอีกแค่2 วัน
ก็ต้องระมัดระวังกันให้ดีนะคะ
เราจะไปหาเงินที่ไหนมาใช้หนี้พวกมันน่ะ
ระวังเรื่องของการกู้ยืมเงินนอกระบบ
ค่อยๆคิด เดี๋ยวก็มีทาง
กูว่านะเว้ย เราแม่งต้องหาเงินสักก้อนให้ได้ก่อน
ตอนนี้ account มินในโซเชียลไม่เหลืออะไรให้ใช้แล้วนะ
กูว่าทางออนไลน์ไม่น่าได้แล้วว่ะ จะให้ล้วงกระเป๋าแบบเดิมก็คงไม่รอดอะ ถ้าเราหาเองตรงๆไม่ได้ คงต้องยืมมือคนอื่นช่วยว่ะ
กูรู้แล้วเว้ย ว่าใครจะช่วยเราได้ แต่มินต้องยอมเปลืองตัวหน่อยนะ
เดี๋ยว มึงทำอะไร
จำผมได้ไหมครับผมคิมที่เจ๊เคยส่งเด็กเอ็นให้ลูกค้าพ่อผมครับ
จำได้สิจ้าโถว่ายังไง มีอะไรให้เจช่วยเอ่ย
คือให้เจ๊ หางานให้น้องผมหน่อยครับพอดีน้องผมต้องใช้เงินครับ
หรอแล้วน้องเขาอายุเท่าไหร่ล่ะ ส่งรูปมาให้เจดูหน่อยสิ เดี๋ยวเจเนี่ยจะจัดการให้เลย แต่เจ๊บอกก่อนนะว่าเจ๊เนี่ยหัก 50% นะจ๊ะ
โอเคครับเจ๊ไม่มีปัญหาครับ แต่ขอคนมีตังค์หน่อยนะเจ๊จะได้ติปหนักๆ
ได้ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเจ๊เนี่ยรีบจัดการให้เลยจ้า
ขอบคุณครับเจ๊
อะไรของมึงเนี่ย
กลุ่มออนไลน์ของเจ๊ดาคอยจัดเด็กเอ็นให้ลูกค้า VIP กูว่านะเว้ย เจ๊แก น่าจะหาเหยื่อชิ้นโตให้เราได้ไม่ยาก
คิม
เหยื่อที่เจ๊ดาหาให้คือเสี่ยเหมา เป็นเซียนพระที่ร่ำรวยมาจากการซื้อขายพระออนไลน์ ซึ่งส่วนใหญ่มีแต่ของปลอมทั้งนั้น ธุรกิจของแกมีเงินหมุนเวียนเดือนเดือนหนึ่งเป็นล้านๆ
ฮัลโหลว่าไงเจดา
เดือนนี้มีเข้ากลุ่มมาใหม่2 คนค่ะเสี่ย เสี่ยลองดูรูปที่ส่งไปให้ก่อนสิคะ
แจ่มแจ่มทั้งนั้นเลย อายุถึงหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่มาย้อมแมวขายกันนะ
แหม หนูเคยทำให้เสี่ยผิดหวังหรอ เสี่ยดูคนที่สองสิ ชื่อน้องมินนี่ คนเนี้ย18แล้วนะ แต่ว่าปลอดภัยไม่มีปัญหาชัวร์ค่ะเสี่ย
เจดาเนี่ยรู้ใจผมไปหมดเลยนะ ว่าแต่ ตรงปกนะ
เสี่ยดูพระองค์ละเป็นล้านๆเนี่ยยังไม่เคยจะพลาดเลย ตกลงน้องมินนี่นะคะ
เอาคนนี้แหละ คืนนี้นัดมันเลยนะ และส่วนเงินเนี่ยนะเดี๋ยวผมจะโอนให้ไปเหมือนเดิมแล้วกัน นะ
ขอบคุณมากค่ะเสี่ย
หนูมินใช่ไหมจ๊ะ
อ๋อ ค่ะ พี่เหมาใช่ไหมคะ
จ้า
สวัสดีค่ะพี่เหมา
สวัสดีจ้า สั่งอะไรกินยัง
อ๋อ ยังเลยค่ะ ก็รอพี่เหมาอยู่
เดี๋ยวพี่สั่งให้ก็แล้วกัน
โห อ๋อ
ทานเยอะๆนะ
ขอบคุณค่ะ
จะได้โตไวๆ
พอแล้วก็ได้ค่ะ
อีกนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวหนูขอไปเติมเน็ตแป๊บนึงนะคะ พอดีเน็ตหมดอะค่ะ หนูแชทคุยกับเพื่อนไม่ได้
เดี๋ยวก่อนสิหนู อะไรกัน เดี๋ยวนี้เขาทำธุรกรรมทางการเงินเนี่ย กับโทรศัพท์มือถือ มันมีการเติมเน็ตแล้ว
พอดีเงินในบัญชี mobile banking หนูมันหมดอะค่ะ มีแต่เงินสด อย่างนี้ได้ไหมคะ เดี๋ยวพี่เหมาโอนเงินให้หนูก่อน แล้วหนูเอาเงินสดให้ได้ไหมคะ
เดี๋ยวพี่เติมให้
โอ๊ยไม่เป็นไรค่ะ หนูเกรงใจ
โอ้เรื่องเล็กน้อยน่านะ
ขอบคุณนะคะ
รอสักครู่
ขอบคุณค่ะ
พี่โอนให้เรียบร้อยแล้วนะ
ขอบคุณค่ะพี่เหมา ใจดีจังเลย
ได้ข่าวว่า หนูขาดค่าเทอมเหรอ
ก็ใช่ละค่ะ จริงๆเงินมันก็ไม่ได้เยอะอะไรหรอก แต่ว่าหนูค้างมา2 เทอมแล้ว มันก็เลยดูเยอะอะค่ะ
พี่เห็นใจหนูนะ เอางี้ดีกว่า พี่เหมาเนี่ย เป็นคนตรงตรง เราจะไม่พูดอ้อมค้อมกันละ เป็นว่า ค่าเทอม ค่าใช้จ่ายส่วนตัว พี่จะเป็นคนดูแลให้เอง ขออย่างเดียว
ค่ะ
ขอให้หนูมาหาพี่ อาทิตย์ละครั้งก็พอ
อ๋อ หมายถึงจะให้หนูไปเป็นเด็กเสียอะไรอย่างนั้นเหรอคะ หนูไม่เอาอะค่ะ หนูก็มีศักดิ์ศรีของหนูนะคะ
<laughs> พี่ว่าใจเย็นก่อนนะ พี่ไม่อยากเอาเรื่องศักดิ์ศรีมาคุยกันตอนนี้หรอก ที่พี่นำเสนอไปเนี่ยนะ พี่ก็ไม่ได้คิดว่าจะให้หนูคิดว่ามันเป็นการจ้างงาน แต่ให้คิดซะว่านะ พี่เป็นคนใจดีคนหนึ่ง ที่คอยอุปถัมภ์หนู ตอนที่หนูขาด
งั้น เพื่อเป็นการยืนยันว่าพี่เหมาจริงใจ โอนค่าเทอมให้หนูก่อนสักเทอมได้ไหมคะ หนูจะได้สบายใจ ว่าไม่ได้ถูกพี่เหมาหลอก
ไปสบาย เอ้า มันไม่ติดอ่ะ
อ้าว เหรอคะทำไมอุ๊ย
เอ้า
เดี๋ยว
เลขบัญชีมา กูโอนให้ ค่าเทอมเท่าไหร่ เดี๋ยวกูโอนให้ ค่าเทอมเท่าไหร่ เดี๋ยวกูโอนให้
เอ้า หนูมิน
ขอบคุณค่ะ
กูถามว่าค่าเทอมเท่าไหร่เดี๋ยวกูโอนให้ ค่าเทอมเท่าไหร่ เดี๋ยวกูโอนให้
หนูไม่เอาแล้ว
ค่าเทอมเท่าไหร่ เดี๋ยวกูโอนให้
หนูมิน เสียเหมาเอง
มินเป็นไรวะ
นั่นดิเกิดอะไรขึ้นวะ
ตกลงพี่ไม่ต้องโอนแล้วใช่ไหม
พี่เหมารีบกลับได้ไหมคะ มินไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วอะ กลับเลยได้ไหมคะพี่คะเช็คบิลค่ะ
ได้
พี่คะเช็คบิลค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มินรอพี่ก่อนดิ หนูไม่ชอบที่นี่นะ เราไปที่อื่นกันก็ได้
ยังมีที่อื่นอีกเหรอคะ
แม่งหายไปไหนวะ เมื่อกี้แม่งตามตัวมันอยู่เลยเว้ย
มึงคิดว่าก็หลอกคนอย่างกูได้เหรอฮะนี่ไง
พี่ทำอะไรอ่ะ
จะดีจะร้ายเพราะตัวเราเอง ทำตัวเอง